เก่งนะ แต่ที่จัด
ระวังนะพี่
ยิงเลยยิงไอ้เบนอย่าล้มนะ ยิงเลยยิงไอ้เบนอย่าล้มนะ โอ้ยเหี้ย
ลงมา
ไอ้เหี้ย
เก่งยิงพี่เก่ง
ไอ้เหี้ย
We're the best.
We're the best.
กูอุตส่าห์ปาควันหลอกไว้ให้ก่อน ไอ้เบนตายด้วย
ไอ้เบนยิงพี่เก่ง
กูใส่ชุดไฟยิงกูทำไม
อะไรเนี่ย
Victory belongs to us.
Victory belongs to us.
กูใส่ชุดไฟยิงกูทำไม
เหนื่อยใจ
Victory belongs to us.
Victory belongs to us.
เฮ้ยกูปวดตับมากเลย
เบน อยู่วะเนี่ย
แล้วกูสาห์
โอ้ยไม่มีแฟนกัน
บังให้ตายก่อนด้วยนะ
เก่งเขาบังให้เบนยิงไม่เก่งกันนะ หมดแม็ก
เออ
หมดแม็กเห็นเห็นศัตรูยิงไม่ได้
มึงมึงก็เดินตามหลังกูมึงจำชุดกูไม่ได้เหรอเนี่ย
มันไม่น่าเกี่ยวกับทะเลาะกับแฟนแล้วแหละ เพราะขนาดไปทะเลาะยังเป็น อันนี้ไม่ต้องอ้างนะเวลาพลาดอะไรอ่ะไม่ต้องอ้างนะว่าแบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทะเลาะกับแฟนเนี่ย ไม่ใช่เรื่อง น่าจะเป็นเพราะพี่แล้วล่ะ